ในที่สุดตัว test ซีซั่นเก้าเนี่ยก็เปิดให้ผมเล่นสักทีฮะ วันนี้เนี่ยได้มาลองของใหม่ให้ทุกคนได้ชมกันละ บอกเลยฮะ มีทั้งปืนใหม่ map ที่ปรับปรุงใหม่ แถมกิจกรรมใหม่อีกครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้าง และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย เออแต่พอพอสามนัด
ต่อ
อวกาศ
เอาละ
อวกาศสองนัด
กี่นัด
สองนัด
<laughs>
บางทีก็สาม บางทีก็สอง บางทีก็สามบางทีก็สองนี่เลยฮะสิ่งดีงามที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับรู้สึกว่า damage เอ็ม หกสิบเอ็ด เนี่ยถ้าใช้ฟอร์เนี่ยจะเบาลงนิดหน่อยฮะแต่ตัว เอ็ม เค เนี่ยเท่าที่ผมไป test เนี่ยมันยังแรงอยู่ครับแต่ถามว่าเบาลงจากเดิมไหมก็น่าจะเบาลงจากเดิมนะฮะตัวเกราะเขียวที่ผม test อยู่เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็นเกราะที่คลุมทั้งตัวเกราะใหญ่เนี่ยอันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดเลยฮะว่าถึกขึ้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันบ้างดีกว่าครับแน่นอนนะครับซีซั่นใหม่ต้องมาพร้อมกับของใหม่ครับปืนใหม่ก็เช่นกันนะฮะเข้ามา สามสี่ กระบอกเลยเดี๋ยวผมจะพาไป test ที่กระบอกแรกฮะกับ แอล อาร์ เอ อาร์ วัน ครับปืนนี้เนี่ยใช้กระสุนเดียวกับ ที ศูนย์ สาม เลยครับเดี๋ยวเราไปลอง test ประสิทธิภาพกันดีกว่าฮะและ patch นี้เนี่ย map ไล่มีการปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับโคตรสวยผมบอกเลยเลยปัญญา
เอาละลาวได้มาแจกสามหัวลาว เอ็ม เค หวานเจี๊ยบ
เอ้า
ใครเขาใส่ไม่มีใครใส่ไหนมา
ไม่มีใครใส่ไหน แกใส่เหรอ
เห็นเวลาในหัว
ไปแกชี้เป้าไว้
มีเป้าเป็นตัง
แม่งไว้ชี้เป้าไว้ มาสิวะแน่จริงลั่นเพื่อนกูก่อนเลย เฮ้ยมันเอาป้ายปิดตรงนี้เว้ยดูกันคนยิงกัน <laughs> เออ
ใช่ใช่มันยิงกันบ่อยเหรอ
มันกันกันคนแบบไอ้นี่เนาะเกิดช้าเนาะ
<laughs> ใช่ งั้นโดนยิงฟรีอ่ะเราน่าจะร้องกันเยอะอ่ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยแหลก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 
เฮ้ยมันจ่อมันจ่อมันจ่อพอพอ
พอ
จ่อหน้าเลย หัว
แหลกเนาะ
ปืนแม่งโคตร smooth อ่ะ
เออปืนเล่นง่ายดี
ว่า map เนี่ยปรับปรุงไปหลายส่วนเลยฮะสวยขึ้นเยอะเลยจาก map ที่โล่งๆเนี่ยดูมีอะไรขึ้นมาเลยฮะใครที่เล่นจาก พี ซี เนี่ยผมว่าน่าจะไม่แปลกตาเท่าไหร่นะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยเล่น พี ซี เนี่ยอันนี้เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยฮะ
เอาเต็นท์ออกแล้วนะเต็นท์ข้างหน้าน่ะ
โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันไม่มีขาวเต็นท์ขาวแล้วนี่หว่า
คนย่องผม มันเหนื่อยด้วยเหรอ
มีการ renovate มาเร็วเว้ยโคตรโล่งอ่ะ
จะทำมาโคตรดีเลย
เอาจริงมันมันดูยากว่ะ
โคตรกว้างอ่ะ
พอเป็นอย่างเงี้ย มันมีคนใช่ปะเมื่อกี้
เฮ้ยบ้าน renovate ใหม่เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยห้องน้ำ
ยังก็สวยอะ
ห้องน้ำมันโคตรดีเลย
เฮ้ยมันมีศพมาเว้ย มันไปไหนวะ
ตอนตัวหนึ่ง
มีเหรอ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะไอ้ห่า
เนี่ยอัดกันไปขนาดนั้นอะ
<laughs> ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
ไอ้เหี้ยตองมันได้เฉยไอ้ตอง
รออะไรอ่ะ
สามก็บอกอะ
ใช่เหรอ
ในห้องนอนดีป่ะนะ
เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห ของที่เพิ่มมา สีม่วงทั้งนั้นเลยนี่หว่า เฮ้ยเออว่ะ เย้
ไหนว่ามีน้ำด้วยเหรอ
เออ
บ่อน้ำน้อย
ดูท่อ forever เลยอ่ะทีเนี้ย
จริง
โอ้
เบต้าซีซั่นเก้าอะ เอาฝนตกวันนี้ยังไม่ตกเลยพี่เอ้ยมาแล้วสะพานสะพาน
เฮ้ยข้างหน้ามา
เฮ้ยปีนขึ้นบนป่ะน่ะ
บนไหนวะ
ห้องปืนก็มี เสียงตีนอ่ะ ห้องปืนใหญ่น่ะ
ไม่ได้เหรอวะ
บอลมันอาเลิศหรือเปล่า
เฮ้ยตายได้ตายตาย เอ็ม เค เอ็ม เค
อยู่ไหน
ห้องปืนใหญ่ห้องปืนใหญ่
เนี่ยนาย นายตอง ตายอีกหนึ่ง
เอ็มเคอีกแล้ว
เห็นปะ
เอ็ม เค หมดเลย
ใช่เหรอ
เอ็ม เค เอ็ม เคอ่ะ
อยู่บ้าง
มันจะสู้ปืน มหาการเราได้ไงวะ
เฮ้ยของกัน
และตรงทางออก หกพัน เนี่ยใช้ dog tag สองอันออกได้ฮะคุณดูแล้วออกโคตรไวเลยฮะเดี๋ยวผมพาไปดู
บ้านแตกมันอ่ะ
เป็นไหมเหรออืมยังไม่เข้าคุณดู อันนี้เซิร์ฟ test
เฮ้ยปืนกระสุนแม่งโคตรตรงเลย
เซิร์ฟ test
ระยะไกลอ่ะ
ใช่
มัน
Happy boy you with the bro happy ยาพันสองดีไหมดีครับ และมีอีกปืนหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะครับแบนชีปืนนี้เนี่ยใช้กระสุนเดียวกับ พี เก้าสิบ นะครับเป็นปืนระยะประชิดฮะเดี๋ยวผมจะพาไป test ให้ดู เออ
โอ้โหปืนใหญ่อ่ะอ่า
มึงว่าภาพมันแปลกๆปะ เฮ้ย กูลืมปรับไอ้นี่นะ
เบต้าพี่เบต้า
กราฟิก สูงมากความละเอียดสูงมาก
ปืน
การเปิด
ปืนไม่เหมือนกิ่งไม้แห้งเลยอ่ะ
ช่วงนี้แกสตรีมทุกวันเลยนา
ช่วงนี้แก stream ทุกวันเลยเอ้า ไม่มีตังค์กินข้าวเฮ้ยสวยเออสวยสวยสวย เอ้า
เฮ้ยเอาเอาไปกิน
คิดแม่งโดนเลยวะ
ห่วยเอ้ย เอ็ม เค วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ็มเคเอ็มเค
จาก
ไอ้สัตว์
บอส
จากจากไหน
เอ้ยกูว่าแล้ว
เอ็มเค
เอ้า
ทางที่เรามาทางที่เรามาทางที่เรามา
เอ้าแล้วมึงไม่บอกกูมึงตายเหรอไอ้ตองกูนึกว่ามึงโดนยิงจากไฮ
ไม่
ผมตาย
พี่คิมตาย
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตองหลังมา
เออรู้แล้วรู้แล้วก็ผมแอบอยู่เนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
เห็นยังคนดู
ไอ้ที่โดน เอ็ม เค อ่ะ
ผมบอกแล้วมันไม่ได้เล่นหรอกปืนใหม่มันกาก
ไม่จะได้เล่นมิดปืนใหม่เนี่ย
มันเล่นกันอยู่ปืนเดียวอ่ะ
นี่ไร โอ้ตองเอาทิ้งเยอะไปไปไปเอาทิ้งเยอะปืนเยอะ
เออ
โอ้ปืน
แน่
<laughs> คือถ้าเราเล่นเกมนี้มานานนะเราจะรู้ใช่ไหมฮะทุกคนต่อให้มันอัปเดตปืนอะไรมาแม่งคนจะใช้อยู่ปืนเดียวครับไม่ เอ็ม เค ก็ฟอร์นี่แหละและตอนนี้ผมบอกเลยฮะว่าเต็ม beta ไปหมดเลย เอ็ม เค ทั้งนั้นเลย test ปืนไม่ได้เลยครับ
ลองรีวิวไปเลย
เอามา
แม่งเอ้ย
จัดมันในตองจัดมัน
ไปหาทุนก่อน ไปหา
หาทุนก่อน
ไม่ไหวแล้วของขึ้นเลยอ่ะโดนแม่งกูยิงไปตัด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 มันยืนชิวเลยอ่ะ
ทุนก่อนดีกว่า
มามามา
ถ้ากูไม่ยิงโดนหัว
แม่งยิงกูเป็นไก่เลยอ่ะ
บางคนเพิ่งมาดูอาจจะบอกเฮ้ยใช่อ่อนเองหรือเปล่าใช่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดู
ไหนตายตัวไหนตาย
อะไร
เออ
ไอ้กระท่อมข้างล่างระวังนะกูดาวข้างล่างอ่ะ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟเจ็ตเบต้า
เฮ้ย เอ็ม เค หน้ากูเซฟฟี่ ไหนนะ
กินมาละ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เคตาย
มันได้ไปกันเลยสวย
เพื่อนมันอยู่
มันวิ่งเข้าหน้าไฮอ่ะ
เพื่อนมันอยู่กลางมั้ง
เฮ้ยเอ็มเคบอล
ไอ้ตองเคลียร์หรือเปล่า
เคเดียน ตายตายตายไอเดียนตาย ตายไหม
ตายไหนสะพาน โถมเลยโถมเลย เออตามแม่งไปดิ
เฮ้ย
ทำให้ทำให้ตายตายทำให้ตายบนสะพานละ
สะพานมา ตาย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 
สวยข้างบนสะพาน
สะพานตาย
สวย
ล่างล่างสะพานดิ
สวยสวยตายตายตายอีกอะ
แบบพลาสติกอ่ะ
นี่หัวแดง ไอ้เหี้ยหัวไอ้เต่า
เย้ แล้วทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหมครับปุ่มนี้เนี่ยถ้าเรามีกระสุนอยู่ในเซฟเขาจะโหลดกระสุนจากในเซฟเนี่ยใส่แม็กให้เราเลยฮะโคตรสะดวก
สวยจริง
แถวบ้านต๊อปอ่ะฝั่งบ้านต๊อปอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วนี่ เสียงมาแล้ว
ต๊อปต๊อปลูกหมดลูกหมด
ตายไหนหรือเปล่าวะ
ตายปะสวย
เอ้าไม่ตาย หรือว่าสองตัววะเอาสองตัว
สวย
เอาไหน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 
แกดูตรงมาเอ้า
เย็ด เทจัดเลย แล้วถ้าทำไมทำไมทำไมผมออกคนเดียวอะ เยสพอได้กล่องแดงมันมีรีวิวด้วย
ใช่รีวิวโคตรเท่อะ
เย สก็เท่โอ้ย เท่จัดตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยจะเป็นไล่ แปดหมื่น นะครับและในซีซั่นเก้าเนี่ยจะมีไล่เดี่ยวมาด้วยฮะซึ่งเป็น airdrop ทองนะครับการันตีของแดงฮะแถมจะมีโดรนมีอะไรด้วยนะครับที่ผ่านเข้ามาแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังหาไม่เจอฮะน่าจะ drop อยู่ในโหมดเดี่ยวหรือไม่ก็โหมดคู่นะครับตอนนี้เรียกได้ว่ามีทั้งเดี่ยวคู่แล้วก็ทีมเลยใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นเลยฮะแต่ airdrop ทองเนี่ยจะมีแค่โหมดเดี่ยวนะครับใครอยากรวยเนี่ยเตรียมตัวรวยเลยฮะ
กูตายแรงจริงแรงจริง
หกหนึ่งไม่แรงแต่แม่งเอ็กหายเลยทีนี้ไอ้เหี้ย
แรงแรง เอกีกูตาย
มึงรอให้มันเดินไปหามึงดิกูว่ามันน่าจะหิวอะ
โอ้โห
เสียงหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับตัวละครสมอสอะ
ลอยเดินไปหา
อ่ะกูกูเห็นละกูได้ยินละ
นี่ก่อกลางเหมือนเดิม ตายทนายตายไม่ไหนไม่ไหนเหลือเอ็มเคเหลือไหน
ไอ้สไนอะสไนอะ ไหน
เหลือไหนเอ็มเคเหลือไหนเอ็มเค ไม่ทนายไม่ไหน
ตาย กูแหลกจังวะเหมือนมันโหลดทรัพยากรอยู่อะ
แกลองไว้ใส่ไหนแต่ว่ามันดูสว่างขึ้นเยอะ
เฮ้ยหลังเว้ยหลังไอ้บนหัวกูไอ้ต้อง ระวัง
นายตายหนึ่งนายตายหนึ่ง
สวย
เอ้ยเกาะกลาง
จุดปีนมันปีนยังไงวะเนี่ย
พี่เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมเลย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเอาตองท้ายมึง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ตาย
นี่หลังบ้าน
มันยิงตรงไหนวะ
หมายถึงไอ้ตองอ่ะเหมือนเดิมเลย
เอ้า
เกมโคตรดีอ่ะ
ฮะ
อะไรอะไรนะ
ไม่หมายถึงเกมโคตรดีมึงอันนี้เหมือนเดิมเลย
อ๋อ โอ้
หน้ามึงไงตอง
ผมก็ตึงเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
แหลกอีกได้ตอง
อยู่ทางซ้ายบ้าน
เราขวามือนอนอยู่
เฮ้ยโอ้นอนนอนซ้ายซ้ายไหน
หน้าแก
แล้วแม่งกูจะเอาตัวนอนก่อนไม่จะเอาตัว
อุ้ย เออเขาหน้า
เอ้า ยิงยิงไม่โดนเนี่ย
กูแม่นไงกูแม่นเกินกูตัวบั๊กอ่ะ
เจ็บอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ ล่างซ้ายแล้วมันซ้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
เจนเล่นแต่ระเบิดเอาดิ เล่นระเบิด
เออ
เอา
เออ
แล้วตายไป
เอาไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายไม่ตายโอ้แล้วพี่มอสไม่ไม่ปั๊มยาเขียวด้วย
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยตึก
อะไร
อ๋อมันใส่มันใส่เกาะใหญ่มันใส่เกาะเกาะใหญ่
วะ
จะเองมัด
แม่งมันจะชุบตัวเอง
มอสไปพี่มอสไป
ชุบตัวเอง
เฮ้ยมัน
ดูดิ
มึงชุบตัวเองกลับลงไปกลับลงไป
เอ๊ะ ตกลงลูก
กลับลงไป
ผมพี่กิมผมน่าจะเอาวันนี้ก่อนโอ้ยกูรู้กูยิงไหนตายไปสองตัว
และซีซั่นเก้าที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยยาขาวกล่องใหญ่เนี่ยสามารถผ่าตัดได้เลยนะฮะเวลาเรากดใช้เนี่ยไม่ต้องพกผ่าตัดมาก็ได้นะครับแต่แม่งเปลืองจัดเลยแต่ใครที่มีกำลังทรัพย์หน่อยเนี่ยผมบอกเลยครับว่าโคตรสะดวกสบาย ใส่กระสุนก่อนกระสุนหมดและตานี้ของยังอิ่มครับไนท์เต็มเป้เลยไปฮะออกดีกว่าอย่างที่ผมบอกใช่ไหมฮะเห็นหรือยังตอนนี้เนี่ยมีแต่คนเล่น เอ็ม เค เต็มไปหมดครับแทบไม่มีคนเล่นปืนใหม่เลย
หมอที่คุณเกาะไม่แพงวะ
โอ้ ยาโด What the fuck โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง
ต้องแท็กของ
เอาผมมีกุญแจว่ะ
จะต้องหาของแดงให้เจอนะเว้ย
ทำไมวะ
ชาโชว์เออ โชว์โคตรเท่เลย โชว์ของแดงเหมือนเหมือนนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูตกใจหมดไอ้แม่งของใหม่ห้าพัน <laughs> รั่วเลย ของใหม่ห้าพัน
หกช่องปะ
สี่ช่องสี่ช่อง เฮ้ย โอ้หมื่นหนึ่ง อะไรอ่ะ
เรื่องมาตกใจตกใจชอบอะ
เออ เออ
เนี่ยของในเต็นท์หายเลย เยอะมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไร
โอ้กากเลยวะ ไม่มีอะไรเลยอะ
โห
แต่ปีแต่ปีแต่ปีต้องเวลาเปล่าวะ มันไปคือเกิดกันวะ
ไป เออ
อุ้ยบอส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 
ระวังนะเว้ยเราปิงนะ
เออเราปิง
เตนวิธีกระสุนเลยว่ะโคตรดีอ่ะอันเนี้ย
ใช่
ปกติมันไม่มีวิธีกระสุนอะ กระสุนแม่งมาเป็นไอ้นี่เลย
เหี้ย สายเลย
อันนี้ก็เจ๋งนะครับบางคนรวยๆเนี่ยชอบบ่นว่าเงินเต็มคลังนะครับไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนดีตอนนี้เนี่ยมีห้องนิรภัยเงินแล้วนะครับเราสามารถเอาเงินสดเนี่ยมาเก็บในห้องเซฟนี้ได้ฮะประหยัดพื้นที่ในโกดังรวมเนี่ยไปได้เยอะเลยห้าแสนปึ๊บเนี่ยฝากไว้ห้าแสน มันเหมือนธนาคารนะเอาง่ายๆมันก็คือฝากเงินไหนเห็นไหมเงินมันจะหายไปปุ๊บปุ๊บ เล่นไปเล่นมาเนี่ยชักบวกกันมันดีฮะขออีกสักตาแล้วกันนะครับ
เข้าห้องร้านไป เฮ้ย เอ้ยเอ้ยพยาบาลพยาบาลพยาบาลขวา
เอาขวากูเหรอ
เออขวาพี่มอสรู้รอดอ่ะ
ตายหนึ่ง
ไหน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 
ตายหนึ่งตายสองไหนตายสอง
หามุมดีๆวูบนะ เฮ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามา
มีเหรอ
ไปไป
น็อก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 
สวยสวยสวย
เฮ้ยทำไมผมยิงหัวไม่ตายวะคืออะไรวะ
ยิงหัวมันก็สองนัดนะเว้ยบางทีอะหมวกหกไง เข้าไปดูดิ
ยังเด้งแป๊กแป๊กเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้กิน
มีคนเปิดเต็ม
มันเปล่า ไปฝั่งนู้นตีกัน
เอ้ากูตายเมลอนยิงกูตาย
เอ้า
<laughs> หวย
ไอ้ตอง
ไก่จ๋าข้างบน โอ้ยยิงเข้าหน้ากูตาย เฮ้ยทำไมที่ไฟตกอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยบัตร กูเมเมลอนยิงกูแตกไอ้เหี้ย
ไหน เพื่อนกูแตกไอ้เหี้ย
เข้าหน้าเลย หัวผมแดงอยู่แล้ว
ไหนบ้าง
เฮ้ยไอ้ดอกโดนว่ะ
ตานี้เนี่ยเราอิ่มอีกแล้วฮะได้ Knight มาสองหัวของอีกเพียบเลยตอนนี้ beta test เนี่ยถ้าจะเป็น map Knight เอ็ม เค แล้วครับเอาตรงๆเลยเล่นปืนอื่นเนี่ยแทบไม่ได้ยิงฮะสองนัดแตกสองนัดแตกเอาเป็นว่ารายละเอียดที่น่าสนใจเนี่ยผมสรุปไปให้หมดแล้วนะครับถามว่าดีไหมคือดีขึ้นแน่นอนนะฮะมีทั้งของใหม่ map ที่ปรับปรุงใหม่แถมกิจกรรมใหม่อีกใครที่ตั้งตารอเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ผิดหวังและเจอกันในซีซั่นเก้าฮะทุกคนเล่นไหน ถามตาสี่ตา แกอายุสิบแปดจริงเหรอ จริง จริง
แป๊บนะตะมอสแป๊บนึงนะ
สั่งแล้วน่ะ